นี่ทุกคนวันนี้เราอยู่กันตรงหน้าศาลนะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะวันนี้เรานึกอยากกินโรตีโรตีโรตีอิสลาม นี่โรตีอิสลามครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่โรตีอิสลามนะครับนะ นี่คือมัตตบะไตนี่
เปิดร้านค่ะคุณพี่คะ
ชี้ เพิ่งเปิดร้านเหรอ
จ้า
วันนี้นึกอยากกิน เดี๋ยวเอาธรรมดาให้ผมหน่อย ธรรมดาแผ่นเท่าไหร่อ่ะ
อะไร20ค่ะ
ชาชักตียังชาชักอ่ะ
อาชักชักยังลูก
กำลังจะชักเลยครับพี่
ชักยัง กำลังจะชักเลยอะ
กำลังจะชัก
รุ่นนี้น่าจะชักมันนะ เอาชักให้แก้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็โรตีแผ่นหนึ่ง
จ้า
นี่พามากินของดีตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับนะ เป็นโรตีบางซีดนะบางซีดนะใช่ไหม
ดีค่ะ
ฮะ นี่ ธรรมดาแผ่นเท่าไหร่นะ
20 บาทค่ะ
20 บาท นี่ แล้วบางซีดไปไหนบางซีด
ซีดูคนเล็กค่ะ
อ๋อเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้วปลดเกษียณแล้วเหรอ
เดี๋ยวลูกคนเล็กอยู่บ้าน
เกษียณแล้วเหรอ
เกษียณไปไว้บ้านละ
นี่ อันนี้ร้านเปิดกี่โมงนะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะใครจะมาก็แนะนำเลยนะครับนะร้านนี้แนะนำเลย เพราะว่าตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเรากินก็จะกินแต่ร้านนี้นะเพราะแป้งนุ่มแป้งกรอบอยู่ในแผ่นเดียวกันใช่ไหม
ได้ค่ะนุ่มกรอบก็ได้ค่ะ
ตบไหมต้องตบไหมอุ้ยตบร้อนๆ
ใส่น้ำตาลไหมคะ
<laughs> ใส่ครับน้ำตาลนม น้ำตาลนม นะก็ต้องคู่กับชาชักชาชัก
อ่า
นี่
Original นะคะ แป้งนุ่มนะคะ
อะไรนะ แป้งนุ่มกรอบนอกนุ่มใน
แป้งนุ่ม original ต้องแป้งนุ่ม
นี่เดี๋ยวเรามาดูชาชักชาชัก
ขอชาหนึ่งแก้วค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูวัยรุ่นชักชักอะไร
ชักชาครับป้า
ชักชานะไม่ชักอย่างอื่นใช่ไหม
ชักชาอย่างเดียวครับป้า
นี่ดูดูดูหมุนหน่อยสิหมุนหน่อย ไม่ <laughs> แล้ว
มันจะหกเอานะป้านะ มันจะหกเอานะ
ฮะ
มันจะหกเอานะป้านะ
โจก
หกไปแล้วด้วย
ออกมา ไม่มีหมุนเลย
หมุนไม่ได้ป้าลมมันแรงครับ
อ๋อลมมันแรงใช่ไหม
ใช่ลมมันแรง
อ๋อวันนี้ลมแรงไม่มีลีลา
ใช่ลีลาได้ไม่เยอะป้า
ลีลาไม่เยอะโอ้ยลีลาไม่ดีเขาไม่ชอบนะ
ได้ป้า
เราชักแก้วอะไร
แก้ว30 บาท
30 บาทนะ อันนี้แป้งมันมากี่ก้อนเนี่ยไหนดูหน่อยดูหน่อย
โอ้วันนี้เยอะค่ะ
เยอะเท่าไหร่กี่ก้อนประมาณกี่ก้อน
เกือบ300 ก้อนค่ะประมาณ
300 ก้อนประมาณนี้นะครับนะ นี่ ชาชักบอกคนนี้ลีลาไม่ดีนะใครเป็นสาวๆอย่ามาเอา
สู้พี่ไม่ได้พี่ชักเก่งมากป้า
พี่ไหน
พี่ชายผม
อ๋อนึกว่าบอกว่าเราชักเก่ง ตีตายเลย
กับป้าชักเก่งป้า
ปลาชักเก่งใช่ไหม
โอ้โหป้าสุดยอดเลยป้า
ชักนานด้วย
นานด้วยเหนียวด้วย
<laughs> เหนียวด้วย โอเค แล้วก็พิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับนะเป็นโรตีอิสลามแบบนี้เลยนะเท่าไหร่พี่อะไร
ของป้าทั้งหมดเท่าไหร่มา50 บาทครับป้า
อ่ะ
ครับ
นี่ ตอนนี้ก็เริ่มทอดกันแล้ว อันนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่เลยนะ แกะหน่อยแกะร้อนให้หน่อยดิอยากกินอยากกินอยากกิน นี่ ชาชักร้านนี้อร่อยมากแต่คนนี้ลีลาไม่ดีนะอย่ามาเอานะสาวๆ
ป้าครับเดี๋ยวขอบคุณครับ
<laughs> นี่ โอเค อร่อยเริ่มทอดแล้วเริ่มทอดแล้วนี่ ทอดไม่หยุดนะร้านนี้นะ นี่ก็จะเป็นกรอบๆนุ่มๆใช่ไหม นี่แบบนี้เลย อ่ะใครมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านครับเป็นโรตีชาชัก ตรงหน้าศาลแบบนี้เลยนะ ตรงข้ามกันเลยนะครับโอเค